All New Toyota Alphard Vellfire สองพันยี่สิบสี่ สุดยอดมินิแวน MPV ยอดนิยมสำหรับผู้มีฐานะที่ต้องการมีติดโรงรถไว้ด้วยความเป็นยานพาหนะที่นอกจากจะให้การเดินทางอันแสนสะดวกสบายแล้ว ยังเป็นเครื่องบ่งบอกสถานะทางสังคมได้เป็นอย่างดี การเปลี่ยนโฉมของ Alphard และ Vellfire ในครั้งนี้ นอกจากจะยกระดับความหรูหราสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารแล้ว ยังมีการปรับปรุงในด้านวิศวกรรมที่ดีขึ้น ให้กับผู้ขับขี่ที่นั่งหลังพวงมาลัยรถทั้งสองรุ่นนี้ด้วยเช่นกัน All New Toyota Alphard และ Vellfire ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ จี เอ เค นอกจากการใช้โครงสร้างที่ทนต่อแรงดึงสูงแล้ว ยังมีการใช้ชิ้นส่วนที่เรียกว่า Strength Rocker หรือคานค้ำบริเวณโครงสร้างด้านหน้า และ V-Shape Brace ซึ่งเป็นคานค้ำรูปทรงตัว V เชื่อมระหว่างกึ่งกลางตัวรถ และเสาหลังคา C-Pillar ช่วยลดการบิดตัวของโครงสร้างเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับรุ่นที่แล้ว ขนาดและมิติตัวถังภายนอกของ Toyota Alphard และ Vellfire ใหม่มีดังนี้ ความยาว สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สามพัน มิลลิเมตร ความกว้างล้อหน้าถึงล้อหลัง หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดใต้ท้องรถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ดีไซน์ภายนอกถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยทีมการออกแบบ Forceful Impact Luxury หรือการสร้างความรู้สึกแข็งแกร่งบนความหรูหรา แน่นอนว่า Alphard และ Vellfire ใหม่ยังคงมีดีไซน์ส่วนหน้าที่แตกต่างกัน เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าหลากหลายวัย Alphard ใหม่ยังคงรักษาความหรูด้วยกระจังหน้ารูปตัวยูคว่ำเอาไว้ ขนาบข้างด้วยชุดไฟหน้าที่ออกแบบเส้นไฟ Daytime Running Light ให้กลมกลืนกัน ขณะที่ Vellfire ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์ไฟหน้าสองชั้นเอาไว้ พร้อมกระจังหน้าที่ดูดุดัน การก้าวขึ้นลงจากตัวรถทำได้สะดวกขึ้น ด้วยช่องบานประตูคู่หลังถูกออกแบบให้กว้างขึ้นเป็น แปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมติดตั้งมือจับบริเวณเสา B-Pillar ความยาว หกร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มือจับบริเวณเพดานหลังคา ความยาว สามร้อยสิบห้า มิลลิเมตร นอกจากนี้ในรุ่น Executive Lounge ยังมาพร้อมบันไดไฟฟ้า Universal Step ที่สามารถเคลื่อนเข้าออกได้ ระยะความสูงจากพื้นอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ซึ่งติดตั้งมาให้ทั้งสองฝั่ง ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ Double Wishbone จับคู่กับช็อคอัพที่ปรับจูนใหม่ ให้สามารถดูดซับแรงสั่นสะเทือนเล็กๆน้อยๆได้ดีขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันก็ให้ความมั่นใจและความคล่องแคล่วในการขับขี่ในย่านความเร็วสูงด้วย นอกเหนือจากการปรับปรุงระบบกันสะเทือน สิ่งที่ทำให้ผู้โดยสารทั้ง Alphard และ Vellfire ใหม่เกิดความรู้สึกสบายมากขึ้น คือการเสริมบูทยางบริเวณฐานเบาะส่วนที่ยึดกับพื้นห้องโดยสาร รวมถึงการใช้วัสดุ Memory Foam ในส่วนรองนั่งและพนักวางแขนด้านข้าง ซึ่งสงวนไว้ในรุ่น Executive Lounge ภายในห้องโดยสารยังคงความหรูหรา ดังเห็นได้จากแผงหน้าปัดหรือแผงแดชบอร์ดที่หุ้มด้วยวัสดุบุนุ่มเกือบทั้งหมด วัสดุหนังก็มีให้เลือกทั้งสีเบจ สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้ม และสีดำ ประดับด้วยไม้อุสึราโมกุ หน้าจอชุดมาตรวัดเป็นแบบ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว สามารถปรับการแสดงผลได้ สี่ รูปแบบ เสริมการทำงานด้วยระบบแสดงผลบนกระจกบังลมหน้า Head Up Display แบบสี ขณะที่หน้าจอกลางเป็นแบบกึ่งลอยตัว ขนาด สิบสี่ นิ้ว มาพร้อมระบบนำทางผ่านดาวเทียม พร้อมชุดเครื่องเสียง Hi-Res Audio สิบ ลำโพง ในรุ่นธรรมดา และชุดเครื่องเสียง เจ บี แอล by Harman สิบสอง ลำโพง ในรุ่น Executive Lounge เหนือศีรษะผู้โดยสารแถวที่ สอง มาพร้อมหลังคากระจกแยกฝั่งซ้ายขวา คาดด้วยชุดคอนโซล Super Long Overhead Console ซึ่งประกอบไปด้วยไฟสร้างบรรยากาศ หกสิบสี่ เฉดสี สวิตช์เครื่องปรับอากาศโซนที่ สาม หน้าจอความบันเทิงขนาด สิบสี่ นิ้ว พร้อมช่องเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ซี อี ซี รวมถึงแผงสวิตช์ควบคุมการเปิดปิดประตูสไลด์ และสวิตช์ควบคุมม่านบังแดดด้านข้างแบบเลื่อนจากบนลงล่าง เบาะนั่งแถวที่ สอง ของรุ่น Executive Lounge สามารถเลื่อนขึ้นหน้าถอยหลังได้มากถึง สี่ร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร และปรับส่วนต่างๆ ได้จากทั้งสวิตช์ด้านข้างเบาะ และหน้าจอแท็บเล็ตขนาดกระทัดรัด มีโต๊ะพับอเนกประสงค์สำหรับวางคอมพิวเตอร์ อีกทั้งยังมีโปรแกรม Smart Comfort ไว้สำหรับการนวดในสี่รูปแบบด้วยเช่นกัน บานฝาท้ายเป็นแบบเปิดปิดด้วยไฟฟ้า แต่เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกสบาย สวิตช์ควบคุมจึงถูกย้ายตำแหน่งมาติดตั้งบริเวณมุมไฟท้ายฝั่งซ้าย เมื่อเปิดบานท้ายขึ้นก็จะพบพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ตามสไตล์รถ เอ็ม พี วี เบาะนั่งแถวที่ สาม ยังคงใช้วิธีการพับแบบแขวนไว้ด้านข้าง ส่วนเบาะนั่งแถวที่ สอง สามารถปรับเอนและเลื่อนได้ด้วยสวิตช์ไฟฟ้า เมื่อเปิดพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระขึ้น จะพบชุดปะยางฉุกเฉินสำหรับรุ่นไฮบริดและยางอะไหล่แบบชั่วคราวสำหรับรุ่นเครื่องยนต์สันดาปล้วน ขุมพลังของ All New Toyota Alphard และ Vellfire เวอร์ชันญี่ปุ่น มีให้เลือก สาม รูปแบบ เบนซิน สองจุดห้า ลิตร เฉพาะ Alphard เครื่องยนต์รหัส สอง เอ อาร์ เอฟ อี เบนซิน สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สองจุดห้า ลิตร สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซีซี กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสอง แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สองร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันหนึ่งร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super ซี วี ที ไอ มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive ความจุถังน้ำมัน เจ็ดสิบห้า ลิตร เบนซิน สองจุดห้า ลิตร ไฮบริด เครื่องยนต์รหัส เอ สอง ห้า เอ เอฟ เอ็กซ์ เอส เบนซิน สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สองจุดห้า ลิตร สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซี จ่ายเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection ดี โฟร์ เอส ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุดรวมทั้งระบบ สองร้อยห้าสิบ แรงม้า ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อนสี่ล้อ อี โฟร์ ความจุถังน้ำมัน เจ็ดสิบห้า ลิตร เบนซิน สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ เฉพาะ Vellfire เครื่องยนต์รหัส ที สอง สี่ เอ เอฟ ที เอส เบนซิน สี่ สูบ Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สองจุดสี่ ลิตร สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ฉีดจ่ายเชื้อเพลิงแบบ Direct Injection ดี โฟร์ เอส ที พ่วงระบบอัดอากาศเทอร์โบชาร์จ กำลังสูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย รอบถึง สามพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift แปด จังหวะ มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive ความจุถังน้ำมัน เจ็ดสิบห้า ลิตร ด้านระบบความปลอดภัย Alphard และ Vellfire ใหม่ มาพร้อมโครงสร้างตัวถังที่ใช้โลหะทนแรงดึงสูงเพิ่มมากขึ้น พร้อมทั้งติดตั้งถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง นอกจากนี้ยังมีระบบปลอดภัยขั้นสูง และระบบช่วยเหลือการขับขี่ดังนี้ แพ็กเกจความปลอดภัย Toyota Safety Sense ระบบ Proactive Driving Assist ช่วยลดความเร็วขณะถึงทางแยก เมื่อผู้ขับขี่ถอนคันเร่งและเปิดไฟเลี้ยว ระบบจะลดความเร็วลงโดยอัตโนมัติ ช่วยปรับการตอบสนองของพวงมาลัยให้เลี้ยวได้อย่างนุ่มนวลขึ้น ระบบเลื่อนถอยจอดควบคุมจากรีโมท Remote Park สีตัวถังภายนอกมีให้เลือก สาม สีดังนี้ สีน้ำตาลทองเฉพาะ Alphard Executive Lounge สีขาว สีดำ จำนวนการผลิต แปดพันห้าร้อย คันต่อเดือน โดย Alphard มีสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และ Vellfire ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่โรงงานอินาเบะ บริษัท โตโยต้า ออโต้บอดี้ จำกัด ราคาจำหน่าย All New Toyota Alphard ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น ถึง สองล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้าของประเทศไทย All New Toyota Vellfire ประมาณ หนึ่งล้านหกแสน ถึง สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้าของประเทศไทย Alphard มีให้เลือก หก รุ่นย่อย สองจุดห้า แซด ซี วี ที ขับเคลื่อน สอง ล้อ สองจุดห้า แซด ซี วี ที ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สองจุดห้า Hybrid แซด อี ซี วี ที ขับเคลื่อน สอง ล้อ สองจุดห้า Hybrid แซด อี ซี วี ที อี โฟร์ สองจุดห้า Hybrid Executive Lounge อี ซี วี ที ขับเคลื่อน สอง ล้อ สองจุดห้า Hybrid Executive Lounge อี ซี วี ที อี โฟร์ Vellfire มีเลือก หก รุ่นย่อย สองจุดสี่ Turbo Z Premier แปด Auto ขับเคลื่อน สอง ล้อ สองจุดสี่ Turbo Z Premier แปด Auto ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สองจุดห้า Hybrid Z E ซี วี ที ขับเคลื่อน สอง ล้อ สองจุดห้า Hybrid Z E ซี วี ที อี โฟร์ สองจุดห้า Hybrid Executive Lounge E ซี วี ที ขับเคลื่อน สอง ล้อ สองจุดห้า Hybrid Executive Lounge E ซี วี ที อี โฟร์ หลังจากเปิดตัวที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คาดว่า All New Toyota Alphard และ Vellfire จะถูกนำมาเปิดตัวและทำตลาดในบ้านเราโดย Toyota Motor ประเทศไทย ก่อนเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นี้ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ